จานที่สั่งไปเนี่ย ให้พี่เลยนะคะ
เพื่อหนูต่างหากล่ะ เชิญครับ โว้น่ากินจังเลยอ่ะงั้นพี่ขอชิมหน่อยนะ
พี่บอสคะ หนูขอชิมชิ้นนั้นได้ไหมคะ
อ๋อได้สิจ๊ะหนูเป็นเจ้าของร้านหนูก็มีสิทธิ์ชิมก่อนได้อยู่แล้ว ยังไม่โดนน้ำลายหรอก
อ๋อ อืม อร่อยมาก
เหลือไว้ให้พี่บ้างนะ
อืมอืมอืม อืมอืมเดี๋ยวกินอีก <coughs> เนี่ยเขาใส่อะไรลงไปอะคะมัน
<laughs> ทำไมถามอย่างนั้นน่ะ
อร่อยมาก
อร่อยก็กินเยอะๆนะจ๊ะ มะนาวหนูเป็นอะไรปะเนี่ย มะนาว เป็นอะไรหรือเปล่าคะ มะนาว ที่รัก ที่รัก อะไรวะเนี่ย ไอเด็กเสิร์ฟ เฮ้ย ใครเป็นคนเอาอาหารจานนี้มาเสิร์ฟให้ฉัน ฉันจะสั่งสอนมันหน่อยว่าไม่ควรเอาของเสียมาเสิร์ฟให้ลูกค้าแบบนี้ขอบใจมาก เธอ นี่เธอ หยุดนะ ไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือไงฮะ ที่รัก หนูมาที่นี่ทำไม
แล้วพี่อะทำไมมาเดทกับเจ้านายหนูที่นี่ อุ๊ปส์โดนจับได้คาหนังคาเขาสินะ
หนูก็รู้ไม่ใช่เหรอว่ามันนาเป็นเมียพี่อะ
อะไรนะ คุณมะนาวเป็นเมียพี่เหรอ
เบาๆดิ ที่พี่คบกับมันก็เพื่อผลประโยชน์ของเราสองคนไง พี่ก็ต้องการเงิน ส่วนหนูก็ต้องการทำงานที่นี่ไม่ใช่เหรอครับ หัวเราะอะไร
พี่บอส หนูว่านะ พี่กลับไปกินกุ้งพี่เหอะ
กุ้ง จริงด้วย หนูคิดจะวางยาพี่ใช่ไหมตอนแรกพี่แกจะกินกุ้งในจานนะแต่โชคดีที่ไอ้มะนาวมันกินไปก่อนอ่ะ
นี่คุณมะนาวกินกุ้งในจานเหรอ
ใช่ไง กินเยอะด้วยสงสัยชอบมากโชคดีที่มีพวกอะไรก็ไม่รู้กลบอยู่มันเลยไม่เห็นยาพิษนั่นน่ะ
เครื่องเทศชนิดพิเศษอะ หนูว่าพี่ก็น่าจะลองกินดูบ้างเหมือนกันนะ
พี่รู้นะว่าหนูคิดอะไรอยู่ แล้วยาจะออกฤทธิ์เมื่อไหร่
ก็ ตอนนี้ก็คงจะ ออกฤทธิ์แล้วล่ะ
อาการเป็นไงบ้าง
คุณมะนาวคงจะ รู้สึก สบายตัวแน่นอนอะไม่ต้องห่วงอะไรละ
คงถอยหลังกลับไปไม่ได้แล้ว
นี่พี่หมายความว่าไง
ก็อยากจะทำแบบนี้มานานแล้วไง แต่ตอนนั้นคิดไม่ได้ว่าจะทำหรือไม่ทำดีแต่ตอนนี้รู้แล้ว สวัสดีครับคุณตำรวจ ผมขอแจ้งความครับคือเมียผมโดนวางยาพิษครับ ใช่ครับตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหาร Doi Maesalong ลาดพร้าว80ยังไงคุณตำรวจรีบมาด่วนเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
อะไรนะวางยาพิษเหรอ
เอาหมูนี่
พี่จะทำอะไรเนี่ย
หนูก็ตามน้ำไปก่อนสิ นี่คือการแสดงความรักของเราสองคนไง
พี่จะทำอะไรของพี่เนี่ย
ฟังพี่นะถ้าตำรวจมาหนูต้องสารภาพว่าหนูเป็นคนวางยามะนาว
อะไรนะไม่
ถ้าหนูสารภาพทั้งร้านแล้วก็เงินทุกสิ่งทุกอย่างของไอ้มะนาวจะตกเป็นของพี่ไง
นี่มันแผนบ้าเลยของพี่เนี่ย
ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าหนูออกจากคุกเมื่อไหร่ เราสองคนก็จะไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยกันโอเค
ไม่อะไม่หนูไม่ทำ
พี่สัญญา
โอเค ทำก็ได้หนูทำก็ได้
ดีมาก
ผมเข้าใจไม่ผิดใช่ไหมครับ ที่คุณบอกว่าผู้หญิงคนนี้วางยาภรรยาเมียคุณ แล้วคุณก็จับเขาทันทีหลังที่รู้ว่าเขาเป็นคนวางยา
ใช่ครับถูกต้องครับผมพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับแต่มันไม่ทันจริงๆอ่ะ ร่างของเมียผมอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
คุณบอส นี่คุณกำลังล้อผมเล่นอยู่หรือเปล่าครับ
อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่นะครับผมพูดความจริงครับคุณตำรวจ อย่าพิษ ยาพิษอยู่กับหนูใช่ไหมเอามาให้พี่เร็วที่รักเอายามา
อยู่ในกระเป๋าค่ะ
ในกระเป๋า นี่ครับคุณตำรวจถ้าไม่เชื่อลองเช็คดูครับมันเป็นยาพิษจริงๆครับผมไม่ได้โกหกนะครับ ผมว่าเราไปหาศพเมียผมกันดีกว่าครับ
คุณบอสครับ ภรรยาของคุณเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลำไส้หรือเปล่าครับ
ทำไมทำงั้นครับ
อันนี้มันยาถ่ายครับหรือว่ายาระบาย
ว้าย
เออมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะ อ้าวแล้วนี่ทำไมตำรวจมาอยู่ที่นี่อะ เด็กเสิร์ฟก็ด้วย
อ๋อพอดีมีเรื่องเข้าใจผิดกัน นิดหน่อยจ้ะที่รัก
คุณผู้หญิงครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้หน่อยนะครับ
ค่ะ
คุณผู้หญิงครับผมได้ยินสามีของคุณเนี่ยเรียกเด็กเสิร์ฟวันนี้ว่าที่รักด้วยนะครับ
คุณมะนาวค่ะ
ที่รัก
คุณบอสเขาบอกฉันว่าเขาโสดค่ะแต่พอฉันจับได้ว่าเขาโกหกเนี่ยฉันก็เลยแค้นค่ะ ก็เลย ใส่ยาถ่ายลงไปในกุ้งให้เขากินนะคะ
แต่ฉันโดนเต็มๆเนี่ยนะ
แล้วสามีของคุณเนี่ยก็คิดว่าในกุ้งเนี่ยมียาพิษผสมอยู่ด้วยนะครับ
อ๋อแล้วเขายังบอกอีกนะคะว่าเขาอยากได้เงินกับร้านอาหารของคุณหลังจากที่คุณเสียชีวิตไปแล้วด้วยค่ะ
ที่รักอย่าไปฟังมันนะพี่เป็น
คนที่คอยเกาะคุณกินไง
คุณตำรวจ คุณควรปกป้องผมไม่ใช่เหรอครับ
ผมปกป้องแต่คนดีเท่านั้นแหละครับคนหน้า ผมไม่ปกป้องหรอกครับ
ที่รักจ๋า
ที่รัก มีอะไรจะพูดอีกปะ
ไม่มีค่ะ
ออกจากร้านฉันไปได้ละเราสองคน หย่ากัน คุณตำรวจคะ ฉันไม่อยากเห็นหน้าผู้ชายคนนี้อยู่ในร้านของฉันแล้วค่ะ อ๋อ ไม่สิ ฉันไม่อยากเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ตลอดไป ช่วยจัดการเรื่องคดีให้ด้วยนะคะ
ได้ครับ ไป ถูก
<laughs>